รางวัลใหญ่ของเราคือหม้อหุงข้าว เป็นเรื่องของดี เอาละเอาละตอนนี้นะครับคุณ Nat นะครับคุณ Nat สู้นะครับค่อยๆคีบนะครับค่อยๆคีบนะครับค่อยๆคีบคีบคีบมันไม่ง่ายครับ
ทำไมไข่มันดุกดิกได้
ไฟสี ไฟสีฟ้าเขียวนะฮะ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วไม่มืดนะฟ้าแดง ฟ้าเหลืองไหม
โอ้ทุกคนตื่นใจมากค่ะเพราะรู้ที่นักกี้ไข่
พี่ Nat ครับมันไม่ยากเท่ากับฮาร์วาร์ดครับพี่ พี่จบไว้เรื่องที่ไหนครับ เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ย
พี่นัทคะ
เออ ร้องเพลงเชียร์เชียร์วันนี้วันดีปีใหม่
พี่นัทคะนิดนึงค่ะตามป้อนข้อมูลค่ะ
อีกนิดนึงพี่นัทจะเอาหน้าจุ่มไปแล้วนะ
ป้อนข้อมูลค่ะ
ก็มันยังได้อีกได้อีก ไม่ที่ไม่ไข่ต้องเลื่อนลอย ขอไปขอไปขอไปหน่อยขอไปหน่อย ไฟไฟมันย้อนแสงพี่มันไม่ได้จริง วันนี้นะช่วงทะลวงไข่ ยากเหลือเกินนะ โอ้โห ผ่านไปผ่านห้านาทีครับ พี่นัทใช้ช้อนเนี่ยครับแต่ว่าช้อน ช้อนขึ้นครับพี่นัท พี่นัทช้อนขึ้นครับ ใช้ช้อนขึ้น ช้อนเก็บข้างล่างครับมันจะขึ้นง่ายกว่าครับ
เอาด้านหนาๆช้อนขึ้นมาเลย
ลุ้นนะเนี่ย
ช้อนเลย
ทรมานศิลปินเกินไป
พี่นัทเป็นคนไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับ พี่นัทเป็นคนไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับเวลาผ่านไปห้านาทีครับ พี่นัทใช้ช้อน
ช้อนเลยช้อนเลยช้อน
ไม่ได้ไม่ยากครับ
พี่นาด้วยแล้วเปิดมาแล้วไม่ได้อะไร
เออ ไปกินข้าวก่อนได้นะ ไปกินข้าวกันก่อน
พี่นัทใจเย็นพี่นัทรอ
เชื่อเรา
ช้อน
ต้องเข้ามุมครับต้องเข้ามุม ต้องเข้ามุมครับ ต้องเข้ามุมแล้วคีบครับคีบครับโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้ เป็นฝีมือเป็นฝีมือศิลปินล้วนๆได้ยังสรุปว่าได้ยัง
มันง่ายมากมันง่ายมาก
เฮ้ย ได้ไปกี่รางวัลแล้วเนี่ย
จะหมดแล้ว
ไข่สีฟ้าเขียวนะไข่สีฟ้าเขียวตอกมาแล้วได้เป็น นะครับถ้าที่ไม่ได้เรามีรางวัลปลอบใจท่านนี้นะฮะ มีสติ๊กเหินเชิญสมัครด้วย
ได้มันก็ได้
เริ่มจริงค่ะพี่ Nat เริ่มจริงกับการคีบไข่ศิลปิน
ได้นะนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
น้องหญิง
อันอื่นมันมีชื่อศิลปินไอ้ดาวลอยมาจากไหน
เดี๋ยวเขาก็เดินผ่าน
อันนี้คือความต้องการส่วนตัวของผู้จัด
พี่นัทสักหน่อยสักหน่อยเป็นกำลังใจนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
แรง
นิดเดียวนิดเดียว
นี้ดีกว่าอยากรู้มันลดไหม
เฮ้ยพี่นัทมาแพ้ผักเลยอะพี่นัทมาพี่นัทอยู่ได้ พี่นัทอยู่ได้เอาคนอื่น
เปล่า
พี่นัทจะไม่สนใจมันใครทักสติ๊กไอ้ใครลงหน่อยไหมใครลงหน่อยไหม คนเราแม่งฟอน สิบเก้าสิบเก้า
ทำไมอ่ะ
จริงจังมาก จริงจังมาก
อะไรอ่ะ อะไร
ทำทำนายจะฮาหน่อยพี่นัทระวังนะพี่นัทระวังนะ
อธิบายหน่อย
สิบเก้า อ่านดิ
อะไรเนี่ย
รักคนไอ้รักเขาหมดใจแต่เขาไม่รักต่อ รักคนที่เขารักเราดีกว่ามองไปรอบๆตัวแล้วจะพบแต่ความรักเอาตุ๊กตาหมีเขียวฟ้าไปปลอบใจ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน รักเขาหมดใจแต่เขาไม่รักต่อ คนที่เขารักเราดีกว่า ขอบคุณสำหรับคำแนะนำที่ดี
ไปสองอันเลย
ฮะเอานี้สิ ไม่เอา เอาไปทำอะไร
เก้าสิบ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ล้วง
เอามือล้วงกันสิ
อ๋อ
ล้วง
สิบเก้าครั้ง
สิบเก้าอันสิบเก้าอันล้วงนะ
อ๋อแล้วก็มารวมแต้ม
ใช่ แต่มีแจ็คพอตด้วย
เย็นไปไหมเนี่ย
ทำไมไม่เห็นแบบ
อ๋อต้องให้มามือ
พูดเล่น
ตอนนี้นะครับรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วตอนนี้ได้ลูกมาเป็นลูก
แอดมิน
ป้อยกับภาษา
ลูก
ดูดิไม่มีลูกพี่นัทพี่นัทมีลูกพี่นัทเลยนะ
ใจเป็นพิเศษเยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวด้วยครับ
แปดปองพี่ชนพี่ปองเก้านี่นี่นี่ รูปเรารูปแต่
มี
รูปเขาบ้างไหมอ่ะ
เออ
สิบเอ็ด สอง
ลูกใครเนี่ย
สิบสาม สิบสี่
ห้าลูกพี่
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
โอ้พอดีเลย
โอ้โห พี่นัทได้ได้ได้พี่นัทแจ็คพอตแตก
อะไรเหรอ
พี่นัทหนึ่ง
อ๋อ
สองลูก
ไหนตุ๊กตา
นี่
เรืออยู่รางวัลเดียวเนี่ยนะ
เก็บไม่ให้
มันไม่มีใครทำได้พี่
ล้วงลงไป
ไม่เอาไม่ได้พี่นัท
จริงเหรอ
จริงจริง
พวกเราส่งมอบเก็บให้เราส่งมอบ
สละสิทธิ์ให้คนอื่นดีไหมอ่ะ
มันไม่เหลือแล้วพี่นัทพี่นัท
มันก็เหลือแค่พี่นัทกับตอนอ่ะ
เก็บไว้พี่นัทเก็บ
ไว้พี่นัทกับตอน
อ้าวแล้วไม่มีใครเล่นแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
อ้าวใครกินไม่ได้ไม่ได้ได้
เรา
ครับซุปเยลโล่พอยต์คอยรักในฐานะของพรีเซนเตอร์นะฮะ ลูกโป่งไปที่ลูกโป่งดีกว่าลูกโป่งดีกว่านะฮะตรงนี้ครับ
นี่ค่ะพี่นัทค่ะ
เราสามารถปาแก้วได้แต่ครบสามลูก
สามสาม
สามลูกสามลูก
ได้สามพอ
รับรางวัลใหญ่เลยนะสามลูกครับ
สามลูกต้องติดต้องติดกันด้วยนะคะพี่นัท
ลูกแรกครับ
ต้องให้สามลูกมันติดกันเหรอ
เริ่มนะครับเริ่มนะครับ
โอ้แล้วห่างแค่ไหนอ่ะ
โอเคตรงนี้เลยพี่นัท จิ้มเลยก็ได้ค่ะถ้าพี่นัทต้องการ
ไม่มีใครเห็นครับไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นครับ
ไม่มีใครบอกจิ้มเลยไหม
ก็ขอขอบคุณมากนะครับวันนี้เราซื้อบัตรกันมาพันเก้าวันนี้จบแล้วนะครับ งานของเราจบที่นี้นะครับไม่มีคอนเสิร์ตนะครับเราจัดเพื่อให้พี่นัทมา
เชิญศิลปินกลับไปพักผ่อนน่าจะจะคีบไข่รอบก็ได้นะคะ
นะครับพักผ่อนนะ